คดีปริศนา เอลิซาแลม หญิงสาวที่หายไปกลางโรงแรมผีสิง ถ้าคุณกำลังเดินทางท่องเที่ยว แล้ววันหนึ่งพบว่า คนที่พักห้องติดกัน หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย แถมกล้องวงจรปิดยังจับภาพสุดหลอนที่ไม่มีใครอธิบายได้ คุณจะรู้สึกยังไง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่จะพาคุณไปสำรวจคดีลึกลับทั่วโลก วันนี้เราขอพายังคดีสุดลึกลับ และน่าขนลุกที่ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้อย่างชัดเจน คดีการเสียชีวิตของเอลิซาแลม หญิงสาวชาวแคนาดาเชื้อสายเอเชีย ที่หายตัวไปกลางโรงแรมในลอสแอนเจลิส ก่อนจะพบศพในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด จุดเริ่มต้นของความลึกลับ เอลิซาแลม อายุ 21 ปี เป็นนักศึกษาชาวแคนาดา ได้เดินทางคนเดียวมาเที่ยวสหรัฐอเมริกา โดยเลือกเข้าพักที่โรงแรมเซซิลโฮเทล ใจกลางดาวน์ทาวน์ลอสแอนเจลิส ซึ่งโรงแรมนี้เคยมีประวัติคดีฆาตกรรม และเหตุการณ์แปลกๆ มานับไม่ถ้วน วันหนึ่ง เอลิซาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเธออีกเลย จนกระทั่งพนักงานโรงแรมและครอบครัวของเธอ เริ่มเป็นห่วงและแจ้งความกับตำรวจ คลิปจากกล้องวงจรปิดที่ทำให้ทั้งโลกสะพรึง 4 วันหลังจากเธอหายตัว ตำรวจปล่อยคลิปจากกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของโรงแรม และนี่คือจุดเริ่มต้นของความปริศนา ในคลิป เอลิซาสับสน เดินเข้าออกลิฟต์หลายครั้ง กดปุ่มลิฟต์มั่วไปหมด ยื่นมือออกไปนอกลิฟต์เหมือนกำลังซ่อนตัวจากใครบางคน หรือเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เธอดูเหมือนกำลังพูดคนเดียว ท่าทางแปลกประหลาด จนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า เธอกำลังถูกตาม หรืออาจหลอนจากบางอย่าง การพบศพที่ชวนขนหัวลุก เกือบ 3 สัปดาห์หลังจากหายตัวไป ร่างของเอลิซาถูกพบในถังเก็บน้ำบนดาดฟ้าของโรงแรม ใช่ค่ะ บนนั้นเป็นสถานที่ที่ล็อกไว้ เจ้าหน้าที่และพนักงานยังต้องใช้กุญแจพิเศษในการเปิดเข้าไป ศพของเธออยู่ในสภาพเปลือยเปล่า ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีสารเสพติด ไม่มีแอลกอฮอล์ มีเพียงยารักษาโรคไบโพล่าที่เธอกินเป็นประจำ คำถามคือ เธอขึ้นไปได้ยังไงในที่ที่ต้องใช้กุญแจ แล้วถังเก็บน้ำที่สูงเกือบ 3 เมตร เธอเปิดฝาขึ้นไปแล้วลงไปตายเองได้ยังไง หรือว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวบนนั้น ทฤษฎีลึกลับทั่วเน็ต หลังคลิปหลุดออกมา คนทั่วโลกเสนอทฤษฎีมากมาย 1. โรคประสาทหลอน บางคนเชื่อว่า เธอไม่ได้กินยาตามแพทย์สั่ง และเกิดอาการหลอนจนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง 2. โดนฆาตกรรม หลายคนเชื่อว่ามีใครบางคนอยู่ในเหตุการณ์ และทำให้เธอต้องตาย โดยอำพรางหลักฐาน 3. สิ่งลี้ลับ ด้วยประวัติโรงแรมที่เคยมีฆาตกรต่อเนื่อง และแขกตายมากมาย บางคนบอกว่าเธออาจเจอบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเกิดอะไรขึ้น คดีของเอลิซาแลมยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนจนถึงวันนี้ แม้จะถูกสรุปว่าจมน้ำโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่คำถามมากมายยังคงอยู่ คุณคิดว่าเธอถูกฆาตกรรม หรือเป็นเหตุการณ์ลี้ลับ หรือเธอแค่หลงทางในใจของตัวเอง อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะคะ